หรือ Blue Bottle จะหมดความน่าสนใจเบื้องหลังอีกหนึ่งข่าวดีลสำคัญใหญ่อย่าง
เบื้อง ที่ยักษ์
Nestle เตรียมขายหุ้นทิ้งแบบขาดทุนเปลี่ยนเจ้าของใหม่อีกครั้งรสชาติความเป็น
ถ้าเปลี่ยน รถ
Blue Bottle จะเปลี่ยนไปไหมเดี๋ยวสรุปข่าวนี้ให้ฟังกันนะครับเผื่อใครไม่ทราบย้อนกลับไปในปี
เดี๋ยว
สองพันสิบเจ็ด ดีลนี้เคยสะเทือนวงการเมื่อ Nestle เนี่ยทุ่มเงินกว่า สองหมื่น ล้านบาท ซื้อกิจการ Blue Bottle กาแฟสายคราฟต์ขวัญใจคนทั่วโลกจำนวน
จำ
หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์
แต่ล่าสุดรอยเตอร์นะครับรายงานว่า Nestle
จับมือกับมอร์แกนสแตนลีย์กำลังพิจารณาขายกิจการทิ้งครับ
กำลัง
ตามนโยบายของ ซี อี โอ คนใหม่ที่ต้องการเน้นธุรกิจที่มีความชำนาญธุรกิจหน้าร้านที่มองว่าบริหารยากและกำไรน้อยได้ไม่ตรงตามเป้าออกไปขายแบบ
ตัด ไป
packaging หรือแบบแคปซูลที่ถนัดจะดีกว่าทั้งแหล่งข่าวนะครับยังคาดการณ์ว่าการขายครั้งนี้จะเป็นการขายแบบขาดทุนต่ำกว่าที่ซื้อ
อีก การ
หรืออาจจะเป็นการขายแยกส่วน ขายเฉพาะส่วนที่เป็นหน้าร้าน และเก็บชื่อแบรนด์สำหรับขายแบบสำเร็จรูปต่อ ซึ่งข่าวนี้ยังไม่มีการยืนยันจากบริษัทโดยตรงนะครับ แต่จากภาพรวมนะครับเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ Nestle แต่เป็นเทรนด์ใหญ่ของกลุ่มอุตสาหกรรมนี้ครับโคคาโคล่าก็มีข่าวเล็งขายคอสตาคอฟฟี่เช่นกันตลอดแปด
ยัง ตลอด
ปีที่ผ่านมาจริงๆ Nestle มีส่วนสำคัญในการเปลี่ยน Blue Bottle จากแบรนด์อินดี้ให้กลายเป็นพรีเมียม
ให้
mass และขยายไปกว่า หนึ่งร้อย สาขาโดยเฉพาะในเอเชียจำนวนสาขาหลักสิบกลายมาเป็นร้อยกว่าสาขา
จาก รวมถึงมีข่าวลือว่าจะมาเปิดที่ไทยเร็วๆนี้ด้วย
และดีลครั้งนี้ก็ต้องจับตาดูว่าตั้งอย่างคุณเจมส์ฟรีแมนถือหุ้นส่วนน้อยอยู่จะตัดสินใจขายออกทั้งหมดและ
ผู้ก่อ ที่ยัง
exit ในรอบนี้เลยไหม
ส่วนตัวก็เพิ่งจะรู้จักหลังจากที่ Nestle ซื้อมา
ใครเคยดื่ม Blue Bottle ในยุคแรก เทียบกับยุค Nestle รสชาติและความรู้สึกเปลี่ยนไปบ้างไหมครับ มารีวิวให้ฟังกันหน่อย